ณ เวลาต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้พบกับกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ของโรงเรียนโสกนกเต็นประชาอุปถัมภ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น สวัสดีค่ะ พวกเราดรจิ๋วขี้สงสัย จอมสังเกต ชอบทดลอง
ฟิล์มค่ะ
ฝนค่ะ
แนทค่ะ
พลอยค่ะ
แพลวค่ะ
และวันนี้พวกเราก็ได้เตรียมการทดลองที่น่าตื่นเต้นและเร้าใจ น่าทึ่งมากๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น แต่เรามีข้อแม้นะคะว่าจะต้องใช้สิ่งของในครัวเรือนเท่านั้นมาทำการทดลอง
งั้นเราสองพี่น้องพลอยแพรวขอเริ่มการทดลองเป็นคนแรกเลยนะคะ
จัดไปค่ะ แต่เราสองคนขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลองชุดต่อไปก่อนนะคะ
วันนี้นะคะ พี่พลอยจะนำนี่เลย น้ำยาล้างแผล มาทำการทดลองที่น่าตื่นเต้นให้ดู
แค่น้ำยาล้างแผลเองเหรอคะพี่พลอยเขาไว้ใช้ล้างแผลไม่ใช่หรอ แล้วจะนำมาทำเป็นการทดลองได้ยังไงคะ
การทดลองของพลอยแพรวมีชื่อว่าควันพิศวง
อยากเห็นแล้วสิฝนตื่นเต้นแล้วนะเนี่ยต้องทำยังไงคะพลอยแพรว
แพรวช่วยหยิบห่อกระดาษทิชชู่ใส่ลงไปในฟลาสของพี่หน่อยสิ
แค่ใส่กระดาษทิชชู่ลงไปแค่นั้นเหรอคะพี่พลอย
ถูกต้องแค่นั้นก็พอ
แต่เอ๊ะไฟอยู่ไหนคะ ไม่มีไฟแล้วจะเกิดควันเหรอคะ
ไม่เชื่อก็ลองดู ช่วยพี่นับหน่อยค่ะ หนึ่ง สองสาม
โอ้โห มีควันเต็มไปหมดเลยค่ะ
สงสัยกันไหมคะว่า ไฟก็ไม่ได้จุดแล้วควันมาจากไหนกันนะ
ใช่ใช่พี่พลอยทำได้ยังไง
อยากรู้กันขนาดนี้บอกให้ก็ได้ ดรจิ๋วมีคำตอบ ที่เป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่าในน้ำยาล้างแผลหรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และกระดาษทิชชู่ที่ใส่ลงไปนั้น มีด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอยู่ข้างใน เมื่อสารทั้งสองทำปฏิกิริยากัน จึงทำให้เกิดควันพุ่งออกมา ซึ่งควันก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเอง เพราะแบบนี้จึงทำให้เกิดควันขึ้น โดยไม่ต้องจุดไฟยังไงล่ะ
และตามหลักการนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำเอฟเฟกต์ควันบนเวทีการแสดงโดยไม่มีอันตรายอีกด้วยนะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่แค่น้ำยาล้างแผลเองนะนี่
ว่าแต่สองคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ มีอะไรจะมาโชว์นะ
มาแล้วมาแล้ว วันนี้พวกเรามาจะมาทำไฟบรรลัยกัน
โห ไฟบรรลัยกันจะรอดไหมเนี่ย
รอดแน่นอนค่ะ ถ้าพี่พลอยมีธนบัตรให้แนทยืมสักหนึ่งใบ
ได้สิจ๊ะ นี่เลย
ขอบคุณค่ะพี่พลอย เมื่อได้เงินมาแล้ว พวกเราจะนำเงินมาจุดไฟ
ฮะ อยู่ดีๆจะเอาเงินไปจุดไฟเล่นเนี่ยนะ
นั่นสิ นี่เงินจริงๆนะเนี่ย จุดไฟเงินก็ไหม้หมดสิ
พี่น้องสองคนนี้ป๊อตจังเลย เรื่องแค่นี้เอง ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะเป็นเฮอร์ไมโอนี่มาเสกให้พี่ดูเอง
พร้อมนะคะ อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นไมบู เอคิโอ คอนฟันโด นโม นโม love you love you นับพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง สองสาม มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อกี้ไฟก็ลุกท่วมเลยนี่
ไม่ไหม้จริงๆด้วยค่ะท่านผู้ชม
บอกมาซะดีๆว่าทำแบบนั้นได้ยังไง
ดรจิ๋วมีคำตอบ
ในบีเกอร์ใบนี้เรานำแอลกอฮอล์ผสมกับน้ำแล้วเติมเกลือโซเดียมคลอไรด์ลงไปเล็กน้อย เนื่องจากแอลกอฮอล์สามารถระเหยได้เร็วกว่าน้ำ ไฟจึงลุกไหม้แอลกอฮอล์จนหมดทำให้เหลือแต่น้ำที่ชุบธนบัตรไว้ จึงทำให้ไฟไม่ไหม้ธนบัตร ส่วนเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่เติมลงไป ประกอบด้วยโซเดียมจะทำให้เปลวไฟลุกนั่นเองค่ะ
ซึ่งตามหลักการนี้นะคะ สามารถนำเกลือโรยที่เตาไฟช่วยให้เปลวไฟลุก แทนการใช้น้ำมันได้นะคะ และการที่ใช้เกลืออยู่ในครัวเรือนแทนน้ำมันก็เป็นการประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ
เลิศอะเกลือก็สามารถนำมาทำการทดลองที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ได้ด้วย
ทั้งสองคู่เล่นทำการทดลองที่ตื่นเต้นเร้าใจขนาดเนี้ย การทดลองที่ฝนเตรียมมาจะสู้เราได้ไหมนะ
ก่อนจะทำการทดลองกันต่อขอเวลาดื่มน้ำก่อนได้ไหมคะ
ใช่ใช่คอแห้งมากๆ ขอน้ำหน่อยสิฝน
พอดีเลยอยากดื่มน้ำกันแล้วใช่ไหมงั้นฝนจัดให้ค่ะ อ๋อ ฝนลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่จะดื่มน้ำทุกคนต้องเขย่าขวดก่อนดื่ม และต้องเขย่าตามโค้ดลับที่องค์กรลับให้มาเท่านั้นนะคะ
โค้ดลับที่ว่าคืออะไรล่ะฝน
พร้อมกันนะทุกคนเขย่าพร้อมกัน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยฝน เป็นเพราะคนรับจากองค์กรลับจริงหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะ ถ้าอยากรู้ก็
ดรจิ๋วมีคำตอบ
เป็นเพราะการทำปฏิกิริยากันของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์กับสารละลายกลูโคส เราได้เติมเมทิลีนบลูลงไป ซึ่งเป็น indicator ที่ใช้ในการตรวจสอบปริมาณออกซิเจนในน้ำ จากการทดลองเมื่อกี้ ทุกคนได้เพิ่มออกซิเจนโดยการเขย่าขวด แต่เมื่อตั้งทิ้งไว้ ออกซิเจนก็จะถูกใช้ไปโดยกลูโคส เมื่อออกซิเจนค่อยๆ หมดไป สีของเมทิลีนบลูก็ค่อยๆ จางจนเป็นสีใสยังไงล่ะคะ
โห เจ๋งอ่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ว่าของใกล้ๆตัวเราสามารถทำการนำมาทำการทดลองได้
เห็นไหมล่ะคะว่า
วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ